แม่นี่เอาแม่ อุ้ย เออ เอาตัวใหญ่เลย กลัวสามโลอยู่โหใหญ่อยู่
พอฟัง
พอฟังอยู่สั่งสิเออ
ตกกินบ่
กินเนื้อปลามื้อนี้กินเนื้อมื้อนี้ มาไกลเด้อเผาลากมื้อ อู้ เอาแม่ครับพี่
ใจไหมครับ
เอาแม่นี่เอาแม่อุ้ย เออ แก้วสิได้ไหม เหรอวะฮะ เจิดไปฮอดพุ่นล่ะโอ้พุ่น
โอ้ผมเบิ่งมันตื่นน้ำจะเบิ่งจะเบิ่งปากตื่นน้ำ ปากกูคิดอะเพราะว่าพอตื่นน้ำ
ไปหาข่อยแล้วพุ่น หาทุนข่อยแล้ว
เป็นไงติ
เออเฮ็ดดีตัวละวะ แจ๋วแจ๋วแบบนี้ล่ะ อยู่ในแก๊งได้นั่นแหละ
ขนาดแกงมันดึงปลาอยู่อีสานนักล่า
เซียนตีคักกูนี่ได้เซียนตีมาน่ะโธ่พูดไม่ต้องพูด แต่เซียนตีนี่ว้ายสับเบิดมื้อ ที่สู้ก็โหด
อันละแผ่นอันละแผ่นได้สักที
เออซื้อมาตลับหนึ่งโอ้ตัวใหญ่อยู่
โอ้ยเดี๋ยวของเดี๋ยว
เบาเบา ใหญ่อยู่เลยตัวนี้ใหญ่อยู่
ดีครับ
ยี่สกใหญ่อยู่ โอ้เฮ็ดคือใช่ปะ เฮ็ดคือเซียนนี่วะ
หยิบเขาไม่หาย
ตัวบักใหญ่หนึ่งกินโคตรเบาเลยวะ
กินงานตรงนี้กินแม่งโอ้
กินหย่อนเนาะ
สมควรมันเรียน ยาวเลยที่สุดนั่นเนี่ย
ตัวบักใหญ่เนาะรุ่นนี้รุ่นสองโลนี่แหม เอาเบิ่งบัดนี้ ไปกินบายดีบ่ ยอมแม่ลูกพี่ เอาไหหวานเขาลงเงินบ่ ฟ้าวอย่าฟ้าวมันสิตื่น สบายตินี่สุกแม่นบ่
ได้
โอ้คันงามว่ะแอคชั่นงามว่ะ เออ มามาโอ้ยเออของแล้ว โอ้ย
นี่เนี่ย
ส่งยาก สวย
และ
โอ้ย เดี๋ยว เอา เดี๋ยวหันหัวก่อนเลย
มับเขาให้
เนี่ยโอ้ใหญ่อยู่ตัวนี้สวย สองกัวสามโลอยู่โหใหญ่อยู่
พอฟัง
พอฟังอยู่สั่งสิเออ
ตกกินเบาโพดเอาปันปนินกินอยู่นะ
แก้ว
มามา
ไม่อยากว่าดอกเพิ่นน่ะ
ให้เจ้าของตัวทายบัด
ไม่อยากปากดอกเพิ่นแล้ว เพิ่นแล้วเฮ้ย
ถือสองหมาก
เอาตัวใหญ่เลย
ใช่ล่ะ
เออ เนี่ยตัวใดนี่ลงในสนามนี่ เออย่อไม่รู้ข้อ แถวสวย
เอ๊ะ
<laughs> เห็นไหมว่าปลาตัวละพันนี่ <laughs> โอ้ เห็นแล้วล่ะ
โอ้ไข่พร้อมเด้เนี่ย
โอ้เจ๋วฝีมือสุดละ